ฝนตกแบบนี้ก็อยากดูโทรทัศน์เหมือนกัน เป็นไง กลางแจ้งแบบนี้ฝนตกแบบนี้นะ นี่ โอ้โห แนะนำเลยนะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เอาไว้แปลงไฟตัวนี้มันแปลงไฟเป็น เอ ซี แล้วนะ นี่แปลงไฟเป็น เอ ซี นะครับ มันไม่ใช่แปลงไฟเป็น ดี ซี นะ จากแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้มันสามารถเปิดโทรทัศน์ได้แบบนี้เลย นี่เห็นไหมอ่าพอดีโทรทัศน์นี่ครับบอกเลยว่าขนาดจอ ห้าสิบห้า นิ้วแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้เปิดติดได้นะครับ บอกเลยแนะนำเลยนะครับนี่เอาไว้ดูหนังนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ หรือว่าจะเปิดพัดลมได้นะครับ นี่เลยผมแนะนำเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ครับ นี่ถอดออกมาก่อนนี่มันจะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันสามารถเสียบนะครับแบตโทรศัพท์ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ หรือจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ไฟหลอดไฟ แอล อี ดี พัดลมทีวีสามารถเปิดดูได้นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่นะครับในตะกร้าไปเลือกได้ว่าจะเอาแบตแบบไหนก็ได้ หรือว่าถ้าสนใจเป็นแบตก้อนใหญ่ๆแบบนี้ เข้าไปดูที่ playlist หน้าช่องนะครับ แล้วเลือกแบตและอุปกรณ์เสริมไปสามารถซื้อแบตตัวนี้แยกได้นะครับ ถ้าสนใจนะในตะกร้านะครับอินเวอร์เตอร์แปลงไฟจาก ดี ซี เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ พิกัดอยู่ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยครับ